สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นบักคุณนะครับ อันนี้คือเพื่อนผมนะครับเขาชื่อเรดาครับ <coughs> ดูไม่รู้เหมือนกัน หา คืออะไร คอนเทนต์คอนเทนต์ ไม่รู้ ไม่รู้อะ มันจะเป็น แล้วแต่ว่าจะลงคลิปแบบไหนอะ เราปกติเราก็จะลงแบบ วันหนึ่งก็ลงแบบเยอะๆเลยอะ เปิดกล้องแล้วปิดกล้อง บ๊ายบายนะครับ ตอนนี้มันไม่รู้ดิ <laughs> แล้วเขามาโชว์อะไรกันตอนปิดคลิป บ๊ายบาย